ใช่ทราบนะคะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญพิเศษแล้วนะคะโคชมิ้นค่ะได้มาแล้วค่ะโคชมิ้นคนเดิมคนเดิมนะคะเปลี่ยนแปลงคือเราไม่ได้ใส่ชุดแบบปกติแรดแรดเองนะคะโอ้เราไม่แรดไม่แรดนะนี่ไม่แรดแล้วอันนี้วันนี้เราก็พี่ผมงอกมานะคะตบด้วยผมวันนี้นะคะหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าเรามาทำอะไรกันอะไรอย่างนี้นี่สิบแปดบวกหรือเปล่า จะ18บบวกอะไรล่ะออกกำลังกายอันนี้คือสิบสามบวกซึ่งวันนี้นะคะ, <S <S ะเราก็จะมาออกกำลังกายปั้นก้นอ่า L S แล้วก็ก้นแดงนั่นเองคือตามสไตล์ใคร <S <S ตามสไตล์ไม่แฟดใช่แล้วเราสายฝอไงใส่ฝอใส่ฝอฝอ,อแาะว่าฝัว ฝรั่งนะคะฝัวฝรั่งเนี่ยก็จะเป็นแนวที่แบบแรงแรงมีความมั่นใจในตัวเองสูงสูงมากสูงทะลุให้ดนเลยสูงทะลุเลยคือสายปอของเราเนี่ยคือเราเน้นแบบเฮลตี้ด้วยใช่ไหมคือไม่ใช่แรดอย่างเดียวแต่ต้องแรดแบบมีคุณภาพแล้วก็สุขภาพดีสาระมาทันทีซึ่งเราสองคนนะคะก็เป็นคุณแม่ใช่แล้วเดี๋ยวแนะนําตัวก่อนละกันเลยค่ะ อะไรหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักนะคะโคชมินนะคะโคชมินเนี่ยเป็นคุณแม่ใช่ไหมอายุ38ค่ะมีะลูกหนึ่งนะคะมีลูกหนึ่งแล้วนะคะโคชนาตี้ก็เป็นแม่แปดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราสองคนเนี่ยจะเป็นเคมีตรงกรันใช่จริตก็ตรงรกันร,รูปร่างก็มีความต้องการที่แบบว่าอยากจะปั้นตูด<แ>ปั้นเอวเหมือนกันใช่เพราะฉะนั้นทางบ้านนะคะที่เป็นคุณแม่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากจะหุ่นแซ่บแบบเราแบบนี้ออออันนี้เขมแมวอยู่แบบนี้หรือ,อ ตูดเด้งตูดเดเง้ดเงนีง <laughs> ่นาตีมั่นใจนะคะว่าทางบ้านเนี่ยชอบอะไรที่มันแบบดูดีอ่ะ ไม่มีใครชอบมองผู้หญิงดูไม่ดีถูกปะมีพุงตูดเปะคือเราไม่ได้บูลลี่เรื่องหุ่นแต่เรากำลังพูดเรื่องของสุขภาพคอนซปายให้ทุกคนใช่ให้ทุกคนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วแบบอยากลุกขึ้นมาทําอะไรบางอย่างอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้แบบมีสุขภาพที่ดีขึ้นอยู่กับลูกไปนานๆรูปร่างที่ดีด้วยหรือมีรูปร่างที่มันใจปัปวดอะไรอย่างนี้ใครมีปัวนะคะก็มั่นใจว่าผวก็คงจะชอบแบบเอลเอสตูดเด้งๆขย่ำๆอะไรอย่างนี้นี่นะเดี๋ยววัน ว่ามีท่าปั้นเอวกี่ท่าดิได้กี่ท่าสี่ท่าสี่ท่าที่เป็นแฟเวอร์ริตของเราทั้งคู่ที่แบบเอลคอดๆคอดๆเลยกับท่าปั้นตูดปั้นตูดเนี่ยปั้นตูดขาต้องไม่ใหญ่นะคะเพราะว่าบางคนมีประสบการณ์ไหมเล่นแน่นอนเล่นแล้วรู้รู้แบบเหมือนรู้ พึ่งเลยด้วยตัวเองเลยว่าแบบทำไมขาทันใหญ่ใส่กางเกงไม่ได้ใช่อ้วนหรือเปล่าเปล่านะคะกล้ามเนื้อมันไปเกิดตรงนี้เพราะว่ามันไม่ค่อยโดนตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรุ่ยกันเลยค่ะไปครับโอเคค่ะเราก็พร้อมแล้วนะคะที่เราจะมาปั้นตูดกันนะคะให้ให้อะไรเอาเหอะให้เด้งเด้งนะคะ ประเด็นของเราก็คือตูดเราเนี่ยเป็นส่วนสําคัญมากเพราะเราต้องใช้ในการนั่งเดี๋ยววันนี้นะคะสี่ท่านะคะสี่ท่าของเราที่เราจะทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะแบ่งกันทำอย่างงี้อ่ะกูทำสองลงทำสองโอเคจัดไปอ่ะแล้วเราเป็นสี่ท่าแฟร์ริ่ของเราด้วยนะคะซึ่งการใช The ้อุปกรณ์เนี่ยจะมีสองอย่างอันแรกคือาย,ยงายยยงยืดยางยืดยางยืดนะคะของโค้ดมินโอเคของนัตตี้ก็คือถุงทรายถวงน้ำหนักนะคะทรายแซนแบ๊กฝูข้างหนึ่งเนี่ย กับ2โลเลยมั้งนะเกิน2กิโลเยอะมากหนักมากกถามว่าอย่างนี้ก่อนทำไมต้องใช้ยางยืดเพราะว่ามันจะมีแรงต้านเพิ่มมากขึ้นเวลามีแรงต้านเพิ่มมากขึ้นทําไงคะกล้ามเนื้อทํางานเยอะอ่าทํางานเยอะขึ้นก็จะเกิดการขยายตัวขยายตัวนี่คือเด้งขึ้นเฟิร์มขึ้นนะถุงทรายก็เหมือนกันก็คือเหมือนกันที่เราใช้ดัมเบลนั่นแหละคือน้ําหนักที่มันมากขึ้นมันก็จะก่อให้เกิด การขยายตัวนั่นเองการเล่นตัวเปล่าเนี่ยเป็นการแค่ทําให้เฟิร์เมเฉยๆแต่การเล่นด้วยการใช้ทั้ง2อ,อันนี้มันจะทําให้เด้งขึ้นมันคือกล้ามเนื้องอกเงยส,สวยๆนั่นเองนะคะการทําให้กล้ามเนื้อเกิดความเคยชินอ่ะทำบ่อยๆมันจะชินแล้วก็น้าหนักก็คือเพิ่มไปเรื่อยๆโอเคอ่ะท่าที่1น,นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ให้ี่ดอกเป็นง่อยเหรอใส่ <laughs> <ป>ใสกันสิอ่ะรเราจะเล่นเป็นท่ายา,ยางยางเชียงก่อนนะคะท่านี้ เดี๋ยวเราจะทําให้ดูสองฝั่งคือด้านหน้ากับด้านข้างอ่ะโอเคใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องอ่าเพื่อให้อะไรมันรัดหลังอ่าแล้วเราก็จะย่อเวลาย่อนะคะท่านผู้ชมสังเกตดูดูมันดูมันมันย่อเข่แมเข่าแมวท้องเกรงหน้าท้องตลอดโอเคขึ้นทำไมขมิบขมิบก้นอ่ะลงอีกอ่าทำทั้งหมดกี่ทีคะหาครั้งอ่าทำหนึ่งขมิบช้าช้านะ สองไม่ต้องนับเดี๋ยวนับให้สามอย่าเพิ่งห้าทีก่อนคแบบ้างค้างไว้อ,อ่าลงเบาไปไหมอเอาดัมเบลไหมได้อ่าเดี๋ยวเ<ะ>อาดัมเบลเพิ่มน้ำหนักให้นะคะอ่ะดัมเบลหนึ่งอันอาไปด้านข้างหันด้านข้างให้ให้ท่านผู้ชมเห็นตูดหน่อยค่ะอ่ะท่านผู้ชมดูนะคะอ่ะโดนตรงนี้ตรงนี้ขึ้นไปคมิบคมิบมันก็จะรัดตรงนี้อ่ะกล้องมาทางนี้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหลังนะคะขมิบ ah. ขมิบมวโอเคลง ah. ตรงนี้ตรงนี้ขยายเห็นไหมเห็นไหมพอเราขมิบ ah. มันก็จะลังตรงนี้โอเคเออิก ah. อกี่ทีแล้วอ่า ah. โอเคอีกสองทีอีกสองทีงท ah. เราจะทําอย่างนี้ทั้งหมด3เซตเวลาเราทํานะคะ ah. เห็นไหมเวลาที่เราแอ่นขึ้นไปเนี่ยเราขมิบตลอดนะคะ, ah. ละ,คะกล้ามเนื้อจะเกิดการทํางานจะเกิดการยืดขยายได้มากที่สุดอันนี้คือท่าแรกนะคะ ah. เป็นไงบ้างคะเป็นง่อยเป็นไงเป็นง่อยนะคะหยอกเป็นไงบ้างเหนื่อยนะรู้สึกแบบว่ามีแรงต้านมากขึ้นจากปกติที่เล่นตัวปล่าอ่าปกติคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้อันนี้ก็จะแบบไม่ไม่หลังเท่านี้ก็จะโดนด้านข้างอ่กอ้าขาให้มันแบบว่าแหกสุดๆเลยแหกเข้าไปนะคะเบลว่าช่วยมีแรงต้านขึ้นหนักขึ้นอีก เพราะฉะนั้นนะคะเทคนิคของเราเนี่ยคือทํายังไงก็ได้อยากให้มันโดนขายเยอะคุณจะได้แต่งตัวได้สวยคือแบบคุณนางแบบอะ่ะคือจะเน้นเอขาเรียวตืดสวยอะไรแบบนี้อ่ะพอแล้วไม่ใช่ <c oughs> อีกด,ดอก <c oughs> ท่านที่2ของโค้ชมิ้นนะคะใช้าย,ยางแล้วก็นอนหุบขาก่อนนะคะหุบขาโอเคอ่ะใส่เข้าไปท่านผู้ชมมาดูนะคะยางที่เราใส่เนี่ยใส่ประมาณนี้ถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อยาง น้ำหนักหลากหลายเนาะแบบเบาด้วยแล้วก็หนักด้วยอ่ะเวลาเราทํานะคะเดี๋ยวเรามาทางนี้นะให้ดูนะเราจะต้องเราจะต้องแมิวหน้าท้องเกรงไว้โพสิชันนี้เราก็จะยกตูดขึ้นมาขึ้นมาอีกเห็นไหมเกรงไว้ขมิบไว้แล้วทำยังไงคะท่าที่2องแหกค่ะโดนตรงไหนคะโดนตูดตรงนี้ใต้ตูดเลยอะขบเข้าไปลงอ่ะโอเคมันไหลใช่ไหมล่ะโอเค อะคาแมวขึ้นแฮกทางไว้โอเคฮุบอะลงทอดลูกกันใช่ไหมคะอะท่ะทาที่สามท,าท่าที่สามทำทั้งหมดสิบห้าทีอะเร็วสามขึ้นแฮกฮุบลงขึ้นแฮกฮุบขมิบลงขึ้นแล้วขมิบเลยนะคะนี่ขมิบมโอเคเราจะเริ่มรู้สึกเลยนะคะว่าตูดเราเนี่ยเกิดการทำงาน จริงๆเราจะทําอย่างงี้ทั้งหมดประมาณ15ปี3เซตนะคะแล้วคุณจะรู้เลยว่าแบบก้นของคุณเนี่ยมันจะแบบเหมือนชาๆนิดนึงชาไหมคะหาเท่าไหร่แล้วกี่ทีแล้วอ่าโอเคขกดเข้าไปลงขึ้นอ่าอ่าสุดเลยนะคะแล้วเวลาทำห้ามทําเร็วเนื่องจากว่าทำเร็วๆเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยกล้ามเนื้อนะนะเราต้องโฟกัสที่กล้ามเนื้อโดยตรงเลยนะคะเท่าไหร่แล้ว เก่งนะทองไว้ด้วยแ้ท่าที่3ของเรานะคะเร็วเดี๋ยวท่านผู้ชมรอเราท้าที่3เราจะใช้ถุงทายอันนี้ใส่เข้าไปขวงเข้าไปนะคะอะช่วยใส่อ่ะจะได้รดเร็วนะคะมาอก้ท่านี้เป็นการปั้นตูดแบบสูดเน้นมากๆเลยแล้วก็ขยายสะโพกด้วยคว่ำตัวลงไปโ o สิชั่นนะคะ ฝาม,มือกนะับหัวไหล่ระดับลการหัวขาด้วับะ็อกสโคเอาผมมาผมเก็บมาเกะกันกนะคะแล้วยกขาไปด้านข้างข้าหมาฉี่อ่ะพูด,ดง่ายๆโอเคเราจะทำข้างละสิบทีเนาะอ่ะโอเคยกข้างเลยค่ะ1ยกขึ้นสูงสูงสองยกขึ้นมาเปิดขึ้นมาสาม ห้าหกเจ็ดเราต้องหายใจออกด้วยโดนหรือยังไปกูโดนมึงตีนี่แหละกังเหลือนี่คือเทคนิคหนึ่งสิบตอนนี่เราต้องบอกเขาด้วยว่ากูแล้วที่เรายกขึ้นเนี่ยเป่าลมหายใจออกใช่แล้วยกขานะคะเป่าปากออกตอนลงเนี่ยหายใจเข้ายกขึ้นหายใจออก ลมออกทางปากอย่าออกทางตูดโอเคจกใช่้วอีกกี่ทีแล้วเนี่ยอีกสามทีเดี๋ยวจะไม่เท่ากันจะไม่เท่ากันโอเคครบแล้วขอทาท่านผู้ชมทางบ้านก่อนว่าว่าให้เล่นเราให้เขียนความรู้สึกลงมาว่าเวลาที่เราใส่อันนี้ลงไปเราแหกเข้าไปขึ้นไปนะคะแล้วลงเนี่ยรู้สึกไหมตัวเปล่าก็ลาวมากท่านนี้นี่บอกเลยว่าใครเล่นเนาะตูด ใส่หุ่นใส่เข้าไปอีกข้างละสองกิโลเหนื่อยค่ะถ้าแถบตายอะไรคะเราจะนอนโพซิชันลงไปอย่างนี้นะคะอย่างนี้แล้วเราก็จะยกขึ้นอย่างนี้อ่าโอเคเนี่ยเริ่มโพซิชันแขนหัวไหล่สะโพกนะคะยกขึ้นเริตรงไหนเริตรงไหนอ่ายกเข้าไปกี่ทีแล้วนับด้วย3 4 ห้าสำคัญนะคะเอวอย่ากสวมพยายามล็อกไว้ไปตะปูและขายกขึ้นมาเก้าสิบอ่าสลับขาโอ้ยช่วยจับงไว้ควรจะได้ไม่สูดสองซักจับหรือเพิ่มความหนักอีดอกกูรู้สึกหนักกว่าเดิมพี่ห้าพอไม่ต้อง เป็นโคเชื่อเชื่อสินี่แถมแถมอะไรคะเป็นท่านอนบ้านตูดบ้านตูดท่านอนหลายๆคนอาจจะงงมีด้วยเหรอวะเพราะปกติจะเห็นแต่สควอชใช่ปะซึ่งสควอชเยอะมันก็มันก็ดีแหละแต่มันก็จะโดนขาซะส่วนใหญ่ใช่ไหมบ้านตูดท่านอนแทนด้านข้างเหมือนกันนะคะท่านี้อย่าขาไปอย่าขาไปแม่ไม่เดี๋ยวก่อนนี่เราต้องโพสิชั่นนี้ก่อนสักพักเริ่มนะยกขึ้นอืมเห็นไหมคะเห็นไหมคะหนึ่ง ตรงนี้ตรงที่มินจับตรงนี้เลยหลายหลายคนเขาเรียกว่าอะไรแก้มสะโพกบุ๋มแก้มสะโพกบุ๋มโดนตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าน้ําหนักที่ที่เราเพราะว่ามันมีตัวถ่วงอยู่ด้านบนถ้าเล่นตัวเปล่าก็จะได้ได้ด้านข้างพอมีน้ําหนักมาแล้วเนี่ยลงมาตรงนี้ด้วยเลยลงทั้งสวนเลยออน่าไม่ต้องคุณโดนไหมคะไม่ต้องยิ่จอกไหนลงโดนมาดูดิเดี๋ยวติเท่าไหร่เอวเนี่ย อันนี้คือแถมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ท่าปั้นก้นไปห่าท่าแล้วโอเคห้าท่านี้นะคะต่อไปเราจะไปท่าอะไรเล่นเอลเอสปั้นเอลเอสกันอ่าหวังว่าคุณจะมีประโยชน์นะคะมาไม่มากก็น้อยอะคะ่ะในวันนี้อ่ะเราจบไปแล้วนะคะกับท่าปั้นก้นแดงของเรานะคะต่อไปเนี่ยเราจะมาทําให้เอลวเอสนะคะลดไขมัน ท้องท้องนะคะมันหน้าท้องแล้วก็ทําให้เอววาวนะคะซึ่งเราจะให้ทั้งหมด4ี่ท่าเดี๋ยวโคชมินเนี่ยจะเป็นคนสาธิตสท่าแรกนะ2 2> และาติเนี่ยจะเป็นสาธิตสท่าสุดท้ายนะคะ,ะแต่ว่าทุกท่าที่เราให้ไปเนี่ยให้เล่นทั้งหมดท่าละสามเซตเนาะคุณจะเห็นผลลัพธ์จริงๆเนี่ยหน้าท้องเล่นได้ทุกวันเลย<ช>แล้วก็ก้นเนี่ยเล่นได้ประมาณ4วันต่อสัปดาห์จัดไปได้เลยนะคะโอเคไปลุยอ่ะท่าแรกเอาลาเชียนทวิตก่อนได้ไหมโอเคละเชียนทวิต เราเชื่อมทุ่มมาแล้วมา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 หันหน้าจะหันไปทางนี้ไหมคะได้ทางนี้เลยทางนี้ได้เลยทางนี้นะคะโอเคขอดัมเบลค่ะคุณขาเอาน้หนักเลยไหมไม่สิเดี๋ยวท้องจะเอวคอร์ดเกินไม่ได้อ่าโอเคเราใช้ดัมเบลน้ําหนักประมาณน้ําหนักประมาณที่แบบสองโลพอนะคะแล้วก็หมุนยกขาขึ้นค่ะลอยขาอ่าขาลอยไว้เก่งนะท้องอ ไปทั้งหมด20ทีค่ะ 2. อโอเคเสียงจะสั่นขัน,นิดนึงนะทุกคนไม่ต้องนับอ่าเก่งหน้าท้องไว้นะคะเท้าเนี่ยห้ามแตะพื้นเพราะมันจะไม่ช่วยอะไรการที่เรายกเท้าขึ้นมาเนี่ยมันจะทําให้เราได้เก่งคอสเตงของเราได้เก่งคอมาโซของเราตรงนี้นะคะพอเรายกขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยท่านผู้ชมลองทำตามนะคะยกขาขึ้นเก่ง,เ,กงเห็นว่ามันจะเก่งกว่าพอเราเอาขาวางปุ๊บมันไม่เก่งแล้วพูดจบหรือยังะคะยังไม่จบคะ่ะทําต่อเลยคะ่ะ เมื่อยแล้วค่ะคุณขาเกงไว้หน้าทองจะได้สวยๆนะคะขาห้ามขยับนะคะ,ะ,คะเพื่อนอเพื่อนอย่ากดเพื่อนอย่ากดโอเคอย่ากดสิอ่ะ <c oughs> ครบแล้วอ่ะ,อะ เดี๋ยวเรามาดูท่าที่2เพราะฉะนั้นนะคะเย่างนที่บอกท่าแรกเนาะขาลอยกับขาวางไว้มือเหมือนกันนะคะโพสิชันต้องถูกต้องด้วยไม่โดนนะถ้าเอาขาลงพื้นนะคะแล้วก็ถ้าแบบนั่งทําอย่างนี้ไม่ได้อะไรนะคะมันต้ององศาพอดีเอาไปลองทากันดูท่าถัดไปเลยเราจะเป็นไปซซายแพงนะคะแบบแอดวานซ์อ่ะโอเคท่านผู้ชมต้องดูนะคะดูดูดู ดูเร็วๆค่ะรีบๆดูค่ะขาวางะ่างนี้โอเคทําเลยค่ะลงไปสิบทีห่งเก่งหน้าท้องไว้เยอะๆหน้าท้องสองเก่งหน้าท้องนะคะขมแหวไว้ตลอดเวลามันจะทําให้โดนแกนกลางลาตัวของเราค่อยๆลวงเข้าไปค่ะลวงเข้าไปขึ้นมาให้สุดมองไปบนเพดานมองข้องชี้ฟ้าเฮ้ยมือสั่แล้วค่ะมือสั่แล้วค่ะโอเคหกแล้วหกแล้ว เจ็ดอีกทีอีทีแปดเอวไว้เอวมาละขำแอวอีกขำเอวเข้าไปโอีทีเดียวปดแล้วอ่ะอันนี้คือทำทั้งหมดสามทีเหมือนกันแต่เมื่อกี้มันแค่ข้างเดียวข้าเดี๋ยวเอาเพื่อนทำเพื่อนทำไม่เพื่อนทำเพื่อนเราเพื่อนทำเรามีหลายข้างเราต้องทำ เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วยไม่มันไม่เท่ากันของมึงไงค้างนึงไงอีดอ,อกมัจนจะไม่ช่วยกันเหระทำเดี๋ยวนี้เลยพจนมินต้องทำให้ถูกต้อง,งไ่ทางไหนต้องหันหลังหันหลังอ่ะโอเคมีการบอกเพื่อนช่วยกูก็จะช่วยได้นะมันคนละคนกันปะ่ะโอเคหนึ่ง okay. ชา้าสองถ้าค้างไว้ได้นานาเดี๋ยวให้ให้ขนมอื้อือคนืมมหนูไม่ใช่เด็กนะคะ เท่าไหร่ละวสิบ <10. S 1> มึ่นน้ำแรกถูกเปล่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ไปยาวไปต่อเกงไว้เกงไว้อีกโอเคอือี่ทีละอีกทีหนึ่งโอเคโอเคภ <Okay. S 1> าของไปต่อไปของนั้นเนี่ยจะเป็น่าแฟอริตนะคะแฟอริตเลยก็คือจะเป็นแพ้ง <c oughs> ทวิต์เราจะแพ้งไปกับกับนี้ในนีเด่วให้ เก็บหางค่ะคุณขาอ่าเราจะแพงโพสิชันแพงอย่างนี้นะคะสเบือนได้ฝักเบือนได้เคือจะช่วยหิ้วฮิ้วหางให้ตูดไม่อย่างนี้ไม่อย่างนี้ไม่แอนไม่โกงนะคะอ่าเริ่มบิดยี่สิบสีหนึงอสองมาเข้ามาดูค่ะว่าขณะที่เอลบิดตูดบิดเนี่ยเอลมันจะเอลมันจะกล้ามเนื้อมันจะทำงานหกนี่เลยนี่เลย แปดเก้าตีคีสิบออันนี้คือซ้ายขวานับหนึ่งนะคะก็คือถ้านับไปทั้งหมดก็คือจะยี่สิบทีทำไมหอบคะอ่ะยีดออกกลามเนนะไม่ได้นั่งยูยเฉยอ่ะประเด็นสำคัญก็คือเวลาที่เราทำอันนี้ท่าเนี้ยหลายๆคนจะทำผิดเว้ยยังไงคะชอบทำอย่างนี้โตดใช่ไหมสำคัญคือมันต้อง ดึงขึ้นกระดกขึ้นแล้วกระวก็ความลงมันถึงจะโดนตรงเอวนะคะวาดขึ้นวาดลงเป็นตัวยูใช่มันต้องวาดขึ้นมาแล้วคือเกรงหน้าทองไว้ตลอดอันนี้คือท่าแรกเหนยท่าสต่อเลยค่าต่อเลยค่ะคุณค่ะท่าสองก็จะเป็น mountain climber twist แค่ว่า mountain ก็เหนื่อยแล้วกูต้องวิิต์ด้วยวิิต์ไปอีกอยังไงยังไงไม่วิิต์จะไม่เอสนะ นี่เราก็จะโพสิชันเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมปกติมอเทนทำอย่างนี้ใช่ไหมคะดึงหัวเข่าเข้าหาหน้าท้องนะคะให้ลึกนะไม่ใช่แค่ซอยเท้าอยู่ที่ปลายเท้านะทุกคนแบบท่านี้นะคะจป็นี้บิดค่ะบิดเข้ามาแล้วบิดอ่ะบิดบิดย่อแขนศอกเล็กน้อยงอแขนซอกเล็กน้อยไม่ใช่ย่อสิอ่าดีค่ะ อันับหนึ่งหนึกูจะตายตรงมึงนับหนึ่งเนี่ยแหละอีกครั้งที่สองสามโอเคได้เวลาไปกินข้าวแล้วทุกคนสำงคญที่สุดออกกำลังกายเสร็จแล้วทำอะไรยืดสเตชั่งมามึงนั่งเดี๋ยวกูยืดให้ข้าอะไรล่ะค่ะนั่งนั่งนั่งขาอ้าขาเหรอคะข้าไปขาไปไหนคะ อ่ะเดี๋ยวไปตรงกันวใจนิวอ่ะใจหิวเลยนะเอ้ยจะกูรักคนนะมาอ่ะอ่ะกดเลยแล้วก็อันนี้ต้องยืดนะเพราะว่ามิ้นเป็นคนตัวแข็งมากกูนะคะเวลาที่เรายืดให้เพื่อนเราต้องกดค่ะอย่าไปกดเยอะกนเอวหักไม่คงไม่อืมตึงแล้วพังไว้สิบวิสองหนึ่งไม่ไหวแล้ว ขนาดเนี้ยมันสําคัญคือมันต้องกด oh. มานี้เดี๋ยวกูยืดให้ยืดเราอ่ะไม่อ่อนเราอ่ะตัวแข็งนะแต่ตัวอ่อนไม่อ่อนแล้วนะตอนเนี้ยก็แข็งอยู่นะแต่เราชอบเวลาที่ฟิลลิ่งแบบมีคนกดให้อ่ะอ่ะโดหัวกดหัวกดหัว,กดห,ว,ก,ดหวกดหัวเลยกดหัวเลยเฮ้ย <c oughs> ขอระมานดิมาไปได้อีกไหม <c oughs> ได้อีกไหมค่อยๆนะคะ ค่อยๆไหลไปข้างหน้าได้อีกไหมไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วขาตึงมากแต่เวลาทำนะคะสังเกตขาเนี่ยต้องชี้ขึ้นนะเพราะพวกเท้าเิกขึ้นฝ่าไอ้ตีนเท้าคว่ำลงอ่าเสกปลายเท้าขึ้นจะยิ่งตึงน่องนะคะไม่ใช่น่องแฮมสติงขาหลังแฮมสติงขาหลังที่ไหนอ่ะขาด้านหลังขาด้านหลังด้านหลังของขาไม่ใช่ขาหลังอืโอเคโอเคค่ะแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คืออย่างนี้เนาะแบะ ขาแล้วก็ให้เพื่อนช่วยกดตรงนี้ไม่กดไปก่อนอ่าแล้วเพื่อนก็กม้มก้มไม่ได้คะ่ะก้มในแค่นี้ คือเราอะบางคนกดไม่ลงเพราะว่าขาจะตั้งอย่างนี้เลยเพราะมันตึงนะคะให้พยายามค่อยคอยกดโยกโยกซ้ายโยกขวาโอเคอน่ะเสร็จแล้วสิ่งสําคัญหลังออกกําลังกายก็คือไม่ใช่กิน,ไม,กนไม่ใช่กินขาหมูไม่ใช่กินแป้งออกเสร็จออกเสร็จเติมพลังอะไรเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบหลายคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการออกกาลังกายมากออกเสร็จแล้วฉันจะกินอะไรก็ได้คือถ้าคุณยังไม่ใช่หุ่นแบบหุ่นดีอะคุณกินอะไรไม่ได้นะคือกินได้คือต้องเลือกกินเช่ญสมมติว่าหุ่นอย่างเราอย่างเงี้ยเราออกเสร็จเรากินอะไร จริงเหรอใช่จริงเหรอกินเบียร์ได้ไม่กินเบียร์ก็กินได้แต่แต่มันไม่ใช่หลักการที่ถูกต้องอ่าสำคัญที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าออกเสร็จเราต้องกินอะไรท่านผู้ชมจะได้มีหุ่นที่ดีแบบพวกเราโอเคต้องอ่าโอเคค่ะก็หลายๆคนเนี่ยก็คือถามนตี้ว่าปกติกินอะไรนะคะนตี้ต้องบอกว่ากินเฮอร์บไลท์มาทั้งหมดปีแล้วอ่า12ปีในที่นี้เนี่ยคือไม่ใช่กินเพราะแบบลดน้ําหนักอย่างเดียวแต่เพิ่มน้าหนักเพิ่มกล้ามเนื้อมาจากเมื่อก่อน 42โลปัจจุบันก็คือ54โสิบกี่โลวะไปทุกมุมอ่ะเออจะลดน้ำหนักเคยลดน้ำหนักมาก่อนแล้วก็มากินเพิ่มกล้ามเนื้อแล้วก็กินแบบดูแลสุขภาพสารพัเลยนี่ลดไปกี่โลโอ้ของมินนี่เริ่มจากการเริ่ม กินเพื่อสุขภาพออตอนตั้งท้องตอนต<า>ั้งท้องเหมือนกันคือเราสองคนเนี่ยตอนท้องก็กินทุกตัวเลยนะคะปีมาแล้วทีนี้ใช่ทีนี้นอย่างที่บอกว่าหลังจากออกกำลังกายสิ่งที่เราควรกินอย่างแรกในการซ่อมแซมร่างกายเือกินโปรโตีน,ถ,กกนถามว่าถ้าคนเห็นโปรโตีนตัวนี้ก็คือจะมีหลายๆคนเห็นว่าเฮ้ยพี่โยโย่สวดีก็กินตัวนี้ใช่ไหมคะนักกีฬามองทองยูเนเต็ดหรือแม้แต่คริสตียโนโรนันโดก็กินตัวนี้เนื่องจากว่าสิ่งที่ตัวนี้มีเนี่ยจะเป็นในเรื่องของโปรตีนนะคะแล้วก็วิตามินต่าง แอลกูตามีนคือมีครบมากมกคือปกติทั่วไปจะเป็นโปรตีนปกติแต่อันนี้นะคะมีวิตามินเยอะมากตามนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายฉลากให้ดูนะคะซึ่งวิตามินพวกนี้นะคะจะเข้าไปซ่อมแซมร่างกายหลังออกกําลังกายซึ่งการที่เราออกกาลังกายเสร็จเนี่ยมันเกิดการอักเสบของเซลล์พอเกิดการอักเสบของเซลล์เสร็จปุ๊บเนี่ยทำไงคะเซลล์อักเสบเนี่ยวิตามินเกลือแรกเข้าไปซ่อมแซมไม่ทานไปไม่ถึงการไม่ทานหน้าตาดูดีสดใสสมใช่นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย เราจะองมา,างดูว่าของนัตตี้กินสุดต,ตัวไหนบ้างคะเดี๋ยวเราอ,ตตอย่าง<ห>แรกแอย่างแรกเราใส่น้ำไปก่อนอใส่น้ำมินด้วยใส่น้ำนะคะโ okay. อเคถือคะ <Okay. S 2> อ่ะโอเค่ะเราก็จะกินตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าคือเขาเรียกว่าละเอียดมาก กินไปสองช้อนหลังออกกําลังกายถ้าไม่ออกกําลังกายกินได้ไหมคะกินได้ค่ะเพราะเขียนว่า He ้ทวนที่โฟือทวนที่โฟอเวอร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ตัวเชคด้วยซึ่งเชคเนี่ยจะเป็นสารอาหารที่ครบห้าหมู่นะคะมันจะมีทั้งหมดหกรสก็แล้วกนนะคสตรอเบอรี่คุกกี้แอนด์ครีมคาเฟ่ลาเต้นะคะเราใส่ผงอันนี้ไปหนึ่งเพิ่มอัดทาร์ตให้มีกลิ่นลาเต้ แต่ไม่ใช่กาแฟจริงๆนะเป็นแค่กลิ่นเฉยๆเด็กๆกินได้ตัวถัดไป PP นะคะโปรตีนนะคะในการเพิ่มเอาช้อนหายช้อนจากนี้เลยจ้าอ่ใส่ PP ไปอีกหนึ่งเราก็จะได้โปรตีนกันคนละ20กรัมพอก่อน20กรัมก่อนถ้าเป็นมือม้อปกติหรือน่าจะกินเชฟสอคุ24ิโฟสอง PP สองนะคะใสอารมณ์ไหมไม่เอาอ่ะอันนี้เราไม่เข้านะคะ เราจะใส่โปรไบโอติกไปด้วยนะคะจุลินทรีย์ดีแก่ร่างกายกาแฟเปรี้ยวไม่เวิร์ก <c oughs> แต่มิน่าเอาไว้มิกกับตัวชาไป็ที่เราอ,ออกกำลังกายเรียบร้อยแล้วเป๊บนะคะเราก็จะทำการใส่ลงไปซึ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะมันง่ายมากคือ1นาที1นาทีเองแล้วคูณได้ทั้งโปรตีนขย่าอยังไงให้โลกตำนนะคะไม่มีไขมัน วิตามินเกลือแรก่กรด,ดอะมิโน28ชนิดที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้แล้วก็แคลอรี่เพียงแค่ไม่เกิน140แคลนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณคุณกินอันนี้คุณได้โปรตีนครบสารอาหารครบทุกอย่างครบแต่สิ่งที่คุณไม่ได้คืออะไรไขมันต่เราก็จะไปหากินไขมันดีจากพวกโอเมก้าทรอะไรอย่างงี้นะคะอ่าเส็ปุบ๊บอ่าชนวึ่งอ่าเปิดไม่ได้จ้ะโอเคเืม ตามเราสองคนนะคะอย่างแรกเลยคือเราเนี่ยจะทําคลิปพวกอ,ออกกําลังกายนะคะทำอาหารดูแลตัวเองแชร์ไลฟ์สไตล์วิธีการเลี้ยงลูก <ทำ S 1> ไปเทีเท่วยว้กินรีวิวกิจกรรมแอคทิวิตี้ตา่างๆเออสารพัดเลยรรเรามีครบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่แบบชีวิตเรามีด้านเดียวชีวิตของเรามันมีหลายด้านนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบโค้ชนาตี้นะคะแล้วก็โค้ชมินเราสคนนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นเพจไว้ให้ ตามคุรตี้ที่ wellness idol นะคะและโคชมินที่เพจมัมฟิต <fit. S 2> นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในอีพีถัดไปนะคะอื